เรียกว่าเจอแซวแล้วจ้าว่านี่พรีเวดดิ้งหรือเปล่าจ้าหลังคู่หวานกังกรและแฟนสาวสมายจับน้องหมาน้องแมวตัวโปรดมาถ่ายภาพครอบครัวด้วยกังโพสต์ภาพดังกล่าวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นระบุว่าอ้าวนับได้กี่ตัว 1 2 3 4 5 6 ตัวครับขณะที่เพื่อนดารานักแสดงและแฟนๆก็พร้อมใจกันเข้ามาคอมเมนต์แซวโมเมนต์น่ารักละมุนของทั้งคู่กันอย่างเนืองแน่น มากๆเลยทีเดียว